สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความคิดถึง หนังสือมีชื่อว่าความสุขของกะทินะครับ โดยนักเขียนมีชื่อว่าคุณงามพันธ์เวชชาชีวะนะครับ ที่เล่าเรื่องของเด็กเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากะทินะครับ ซึ่งเป็นเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีความรักและความอบอุ่นนะครับผม แต่ท่ามกลางการเติบโตของเธอเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่สอนให้เธอได้รู้จักกับความหมายของความสุขในรูปแบบต่างๆนะครับผม ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยกะทิเป็นเด็กที่กำลังค้นหาความสุขในชีวิต โดยมีการเดินทางที่ไม่ใช่แค่การค้นหาสิ่งที่เธออยากได้ แต่ยังเป็นการค้นหาความความหมายของคำว่าความสุขที่แท้จริงด้วยนะครับ มาเริ่มต้นที่เหตุการณ์แรกกันเลยนะครับ ตอนที่กะทิได้พบกับเจ้าห้าว สุนัขตัวหนึ่งที่มาถึงบ้านในช่วงเวลาที่เธอกำลังรู้สึกเหงาและหดหู่ หลังจากสูญเสียคนในครอบครัวไป ห้าวเป็นเพื่อนรักที่ให้ความอบอุ่นกับกะทิในช่วงเวลาที่เธอต้องการกำลังใจมากที่สุด กะทิได้เรียนรู้จักความรับผิดชอบต่อห้าว ทำให้เธอเริ่มเข้าใจความสุข บางครั้งก็มาในรูปแบบของการดูแลคนที่เธอรัก และทำให้กะทิเติบโตไปพร้อมกันกับเขาได้นะ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนความเข้าใจของชีวิตของกะทิคือ การที่กะทิเนี่ยเสียคุณยายของเขาไปนะครับผม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอต้องการเรียนรู้เรื่องการสูญเสียในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณยายเป็นเหมือนศูนย์กลางของครอบครัว และจากและการจากไปของท่านทำให้กะทิต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เมื่อกะทิผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เธอเริ่มตระหนักว่าความสุขไม่ได้หมายถึงการมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่การรู้จักปล่อยวางและเข้าใจในความจริง ชีวิตมันต้องมีการจากลาอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ เธอยอมรับที่จะเข้าใจในเรื่องตรงนี้ จึงทำให้กะทิปล่อยวางได้ ส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นความเติบโตของกะทิอย่างแท้จริงนะครับ คือการรับมือกับความยากจน และการเป็นเด็กที่ต้องดูแลครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอรู้สึกถึงความลำบาก การหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว จากที่เธอคิดว่าความสุขมาจากการมีเงินและสิ่งของมากมาย แต่เมื่อเธอได้เริ่มมองเห็นว่าการรับมือการแบ่งปันให้คนในครอบครัวเนี่ย เธอเข้าถึงเข้าใจความสุขที่แท้จริงนะครับ ว่าการมีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัว และความรักกับครอบครัวทำให้คนรอบข้างในครอบครัวมีความสุขเนี่ยคือความสุขที่แท้จริงอย่างที่เธอต้องการมาโดยตลอด และหนังสือความสุขของกะทิเนี่ยยังสอนให้เราได้เห็นว่าความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป มันอาจมาในรูปแบบของการที่เราได้แคร์คนที่เรารัก หรือการที่เราได้ช่วยเหลือคน เช่นเดียวกับที่กะทิได้เรียนรู้จากทุกคนในชีวิตของเธอ และเหตุการณ์ที่ผ่านมาของเธอนะครับ ในตอนท้ายของเรื่องราวกะทิได้ทำการทบทวนมุมมองชีวิตเกี่ยวกับความสุขอีกครั้ง เมื่อเธอได้เรียนรู้ทุกเหตุการณ์จากสิ่งที่ผ่านมา ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีสิ่งของหรือการหลีกเลี่ยงความลำบาก คือการที่เราได้รักและถูกรักนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง และการยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ก็คือความสุขที่แท้จริงเช่นกัน หนังสือเล่มนี้นะครับผมสำหรับผมเนี่ยเป็นมากกว่าเรื่องราว ของชีวิตเด็กสาวคนหนึ่งแต่สะท้อนถึงความจริง ของชีวิตที่ทำให้เราได้ทบทวนความหมายของความสุขในแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผม หากใครกำลังมองหาหนังสือที่ทำให้คุณคิดทบทวนถึงความหมายของชีวิตและความสุขอย่างลึกซึ้งที่แท้จริง หนังสือความสุขของกะทิ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจากไปกับหนังสือที่ให้ความอบอุ่นกับทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ